يا الله يا رحمن يا رحيم
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องผู้ชมทางยาติมทีวีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับมีผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ผมเลิศชัยคำครับ
เรายังอยู่ในวิกฤตของเรื่องของโควิด -19 อยู่ในเรื่องนะ
ครับผมครับ
ครับหลายๆหน่วยงานก็พยายามที่จะ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
ทางหลายๆหน่วยงานนะครับบอกว่าจะเป็นหน่วยงานของมัสยิดเองนะครับหรือจะเป็นสำนักงานของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับก็มีแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องนะครับโดยที่จะเน้นๆแล้วนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของมัสยิดนะครับเพื่อเป็น
ครับ
ผู้รับผิดชอบนะใหญ่มองอย่างไรครับในเรื่องของมัสยิด
ครับถูกต้องครับผมเพราะว่าในชุมชนแล้วจะต้องมีแกนนำมีผู้นำครับผมเนาะมัสยิดเป็นหัวใจหลักในการสอดส่องดูแลและให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆวันนี้เมื่อสถานการณ์โควิดยังไม่ได้ห่างหายไปจากชุมชนเราและยิ่งทวีคูณแพร่กระจายระบาดไปทั่วเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครือข่ายมัสยิดนั้นเป็นตัวประสานรับงานข้อมูลต่างๆนำเสนอสู่คณะกรรมการจังหวัดเพื่อเป็นข้อมูลในการหนุนเสริมในการสนับสนุนช่วยเหลือในสิ่งที่อาจจะเกินกว่าที่เราจะดูแลกันได้ในชุมชนครับ
ครับในส่วนของมัสยิดนะครับที่มัสยิดอัตตักวานะครับ
ครับ
ก็มีพี่น้องในชุมชนก็ติดเชื้ออยู่หลายครอบครัวนะครับ
ครับ
การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็ทางมัสยิดนะครับก็จะ ช่วยเหลือพี่น้องนะครับครอบครัวละ1,000 บาทนะครับในเบื้องต้นนะครับเนาะแล้วก็ทางกรรมการจังหวัดก็ได้มีการส่ง
มาชาอัลลอฮ์
ถุงปันสุขนะครับให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบสำหรับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบนะครับ
มาชาอัลลอฮ์ครับ ครับ
เพื่อจะให้บรรเทาค่าใช้จ่ายลงไปได้นะครับ
ครับผม
ในส่วนของสภาเครือข่ายนะครับ
ครับ
มนุษยธรรมนะครับสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับนำโดยคุณราติฟาซีมาลักษ์ครับก็ได้นำชุด
ครับ
PPE นะครับพร้อมเงินสดนะครับจำนวน
ครับ
7,000 บาทนะครับมอบเพื่อกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นตัวกลางนะครับคือพี่น้องนะครับว่าท่านใดนะครับต้องการชุด PPE นะครับหรือต้องการความช่วยเหลือหรือสนับสนุนอันใดที่ทางสำนักงานอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ทำได้นะครับก็ลองร้องขอไปที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
สรุปแล้วนะครับในการช่วยเหลือของคณะกรรมการจังหวัดนะครับเราก็มีคนยงยุทธยานานะครับก็ได้ กล่าวแถลงข่าวออกมานะครับที่นิดหน่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
ก็จะมีภาษาจีนตัวนะครับเนาะก็ไว้ดูแล้วครับเป็นสิ่งแปลกๆนะครับภาษาจีน ไว้แล้วก็มีแปลไทยช่วงสุดท้ายนะครับสั้นๆนะครับก็เชิญรับชมครับผม
I am a Muslim, Islam my deen.
今天我来这个竞争学校拿这个测验 COVID 的 ATK 拿来捐赠给竞争学校学生，因为他们这里差不多100多个学生，比较进入危险的地方就对了。所以在开学的阶段的话，弄一些这些测验的，为了学生的安全拿来捐赠。感谢清迈、清莱以及其他地方的穆斯林，你们的捐赠的，除了我们送一些食物捐助以外，还弄一些这个叫 ATK， 是吧？送到学校来，刚才送到三底学校了，250套。现在来竞争学校，本来已经送来了75，今天再送来150，加起来是225套，对吧？感谢王梦阳校长，你也是竞争学校的老校友了。这一次你的捐助，求真主回赐，อินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้ผมมาที่โรงเรียนจิตภักดีนะครับ เอาแมสเอา ATK มามอบให้นักเรียนโรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียนอันตะกวาครับ ขอบคุณมุสลิม เชียงใหม่ เชียงราย สตูลก็มีครับ และที่สำคัญก็คือสุดท้ายอาจารย์หวังมุ่งหยางซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่าตักกวาที่มอบตังมา เดี๋ยวนี้ก็ได้ซื้อ ATK ช่วยเหลือโรงเรียนสันติ ซื้อถุงยังชีพไปบางส่วน เดี๋ยวนี้ก็เอามาซื้อมาที่ตักกวาครับ ที่ตักกวา 225 ชุด ที่สันติศึกษา 250 ชุด และยังแจกจ่ายไปเกือบทุกมัสยิดแล้วนะครับ อินชาอัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนท่านทั้งหลายด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นการงานนะครับที่ทางองค์กรต่างๆนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องนะครับในสถานการณ์ช่วงโควิด -19 นะครับส่วนใหญ่แล้วครับไอ้ใหญ่
ครับ ครับ
คนส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บ้าน
ครับ
ครอบครัวก็ยังมาเป็นครอบครัว
ครับ
บางครอบครัวก็อยู่ก็ยังมีความสุขนะครับ
ครับครับ
บางครอบครัวก็มีปัญหานะครับทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้ๆนะครับเงินขาดตีนขาดมือพ่อน้อยเลยเนาะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ผมจะพาไปฟังนะครับบรรยายครั้งหนึ่งนะครับของครูหนุ่มที่บรรยายไว้ที่อำเภอแม่สอดนะครับของครูหนุ่มครับในเรื่องของการอยู่อย่างไรนะครับกับครอบครัวอิสลามนะครับที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขที่สามารถที่จะทำตามห้ามตามใจนะครับในกุรอานบอกอย่างไรในหะดีษบอกอย่างไรนะครับไปฟังจากอาจารย์ชาญชัยศรีสมบัติครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะมินอายาติฮิอันคอละกะละกุมมินอันฟุซิกุมอัซวาจันลิตัสกุนูอิลัยฮาวะญะอะละบัยนะกุม มะวัดดะตันวะเราะห์มะอินนะฟีซาลิกะละอายาติลิกอมียะตะฟักกะรูน นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจากหนึ่งในสัญญาณของเราที่เราให้กับมวลมนุษยชาติเนี่ย คือการที่เรานั้นพระผู้เป็นเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคอละกะละกุมมินอังฟุซิกุม สร้างสิ่งหนึ่งจากตัวของพวกเจ้าเอง คืออะไรอัซวาจาคู่ครองของเจ้า คือภรรยาคือผู้หญิงที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคอละกะละกุมมินอังฟุซิกุมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนักอธิบายบอกว่าตอนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างท่านหญิงฮาวะ นะครับมาจากซี่โครงด้านซ้าย นะครับของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ดังนั้นเนี่ยอายะนี้จึงบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างคอละกะละกุมมินอังฟุซิกุมอัซวาจา นะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสร้างจากตัวของพวกเจ้าซึ่งคู่ครองของพวกเจ้า ดังนั้นสตรีในอัลกุรอานนั้นผู้หญิงในอัลกุรอานนั้นคือส่วนหนึ่งของผู้ชาย นะครับเพื่ออะไร ในคัมภีร์อัลกุรอานบอกว่าเพื่ออะไรลิตัสกูนูอิไลฮาเพื่อที่พวกเจ้านั้นจะมีความสุขกับพวกนาง อยู่กันอย่างมีความสุขกับพวกนาง ไม่แล้วอยู่กันด้วยกับมีความสุขอยู่ยังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกวะจะอะละฮูวะจะอะละบัยนะกุมและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงสร้างให้เกิดขึ้นอะไรมาวัดดะตัน ความรัก วะเราะห์มะห์ ความเมตตา เราลองถามดูว่าจากสิ่งตรงนี้เนี่ยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ให้กับพวกเราในอายะนี้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺสร้างผู้หญิงสร้างภรรยาจากส่วนหนึ่งของผู้ชายเนี่ย เพื่อที่จะให้พวกเรานั้นอยู่ร่วมนาง กับนางอย่างมีความสุขและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้นะการอยู่ของพวกเรานั้นอยู่กันด้วยกับความรักและความเมตตา แล้วถ้าหากว่าวันนี้เราอยู่กันด้วยกับความเกลียดชัง อยู่กันได้กับการไม่มีการเอ็นดูเมตตาซึ่งกันและกัน กุรอานผิดหรือว่าชีวิตเรากำลังเดินทางผิดกันแน่ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าอินนะฟีซาลิกะ ดังนั้นในคำพูดอันนี้เนี่ย ละอายาตินลิเกามียะตะฟักกะรูนมันเป็นสัญญาณสำหรับบุคคลผู้ที่ใช้สติปัญญา นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับในอัลกุรอานจริงๆแล้วในอัลกุรอานมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเยอะแยะมากมาย ในฐานะที่พวกเรานะครับเป็นมุสลิมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องบอกกับตัวเราอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือแบบอย่างให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นการอิบาดัต ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับ ภรรยาอยู่กับครอบครัวนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไง ค็อยรุกุมค็อยรุกุมค็อยรุกุมลิอะฮลิฮี ท่านนบีพูดถึง3ครั้งค็อยรุกุมค็อยรุกุมค็อยรุกุมลิอะฮลิฮี วะอานะค็อยรุกุมลิอะฮลีและตัวของฉันนั้นดีที่สุดในครอบครัวของฉันท่านนบีบอกว่า คนที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดคือคนที่ดีต่อคนในครอบครัวของเขา และตัวของฉันเองก็จะดีที่สุดต่อคนในครอบครัวของฉัน นี่คือคำถามครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมผมไม่รู้ว่าสังคมอื่นเป็นยังไงแต่ว่าเราอยู่ในสังคมของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยปัญหาอันนึงก็คือว่าเวลาเราออกนอกบ้านเราเป็นคนดีที่สุด เราพูดกับคนดีเพราะที่สุด เรายิ้มให้กับคนอื่นได้ง่ายที่สุดแต่พอเรากลับมาถึงบ้าน เรากลับกลายเป็นบุคคลที่ยิ้มยากที่สุดในบ้าน ไม่ยิ้มให้กับลูกให้กับภรรยา พูดไม่เพราะกับลูกเมียภรรยา แล้วสุดท้ายเราจะกลายเป็นบุคคลที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกได้ยังไงว่าคนที่ดีที่สุดคือคนที่ดีให้กับคนในครอบครัวของเขามากที่สุด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอาน บอกว่ายังไงละกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ และแท้จริงในตัวของท่านศาสดานั้นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเจ้า ทำไมต้องเอาแบบอย่างที่ดีเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดต่อว่านะลิมันกานะยัรจุลลอฮ์ ใครก็ตามที่ปฏิบัติแบบอย่างท่านนบีเอานบีมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเขานั่นก็หมายความว่าคนคนนั้นคือบุคคลที่ยัรจุลลอฮ์เป็นบุคคลที่หวังในการที่จะไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลเยามิลอาคิรและบุคคลที่มีความหวังที่จะกลับไปในวันกิยามะห์วะซาลิกวะซะกะรัลลอฮ์กะซีรอและบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย นะครับดังนั้นเนี่ยในอัลกุรอานเองหรือว่าในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจึงมีอยู่หลายๆอย่างหลายๆตอนนะครับหลายๆอายะห์ นะครับที่พูดถึงนะครับ ในอัลกุรอานยังพูดอีกว่าวะอาชิรูฮุนนะบิลมะรูฟ นะถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกเจ้าจงอยู่ร่วมกับนางด้วยกับความดี แล้วมันจะเป็นความดีได้อย่างไรถ้าหากว่าวันนี้ แม้แต่ลูกเมียที่อยู่ในบ้านเราไม่ได้รับความปลอดภัยจากตัวของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายังไงอัลมุสลิมุมุสลิมคือใครมันซะลิมะ นะมันซะลิมะอันมินยะดีฮี วะลิซานิฮี มุสลิมคือใครมุสลิมคือบุคคลที่ผู้คน จะต้องปลอดภัยจากมือและลิ้นของเขา นี่คืออิสลามครับ นี่คืออิสลามแต่วันนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่เป็นมุสลิมคนอื่นจะต้องปลอดภัยจากมือและลิ้นของเขาก็คือมุสลิมจะไม่ทำร้ายใครจะไม่ไปด่าใครจะไม่ไปว่าใครแต่วันนี้คนที่เป็นมุสลิม คนที่จะต้องกลัวมุสลิมมากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่อยู่ใน ครอบครัวมันตลกหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่ ตรงกันข้ามกับหลักการของศาสนาอิสลามหรือเปล่า นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเองจากจุดมุมมองของศาสนาอิสลามตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็น ถึงความสำคัญของการนำหลักการศาสนาเนี่ยเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็แหมหนึ่งบรรยายนะครับก็ถือว่านะครับถ้าหากว่าวันนี้นะครับไอ้เลิศเรามีครอบครัวที่อยู่ในตามห้ามตามใจของศาสนานะครับ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ ผมคงจะบ่ต้องสรุปอย่างนักนะครับเพราะว่า ในการ บรรยายของอาจารย์จฟัดก็คงจะชัดเจนแล้วนะครับผม
ครับ
วันนี้นะครับไอ้เลิศเราจะพาไป ดูกูโบของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่บ้านหัวฝาย
ครับ
นะครับจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางนะครับ
ครับครับ
บนแผ่นกูโบเนี่ยนะครับบนป้ายกูโบที่มัสยิดหัวฝายนะครับในยุคก่อนๆนะครับจะมีเรื่องราวการบันทึกนะครับสมมติว่าจะเขียนชื่อผู้ตาย
อืมอืม อืม ครับ
แล้วก็จะมี ชื่อลูกนะครับแล้วก็มีลูกคนนี้มีกี่คนแล้วมีหลานกี่คนก็จะเขียนเรียงกันไปนะครับ
อืมอืม อ๋อคล้ายๆว่าเป็นสาแรกเป็นคล้ายๆว่าเป็นในรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นครับเนาะ
ก็ ครับผม ก็เวลา ครับเวลาก็ได้สะท้อนที่เห็นว่า เวลาไปเยี่ยมกูโบนะ
ครับ
ไปซียาเราะห์กูโบก่อนจะได้เห็นนะครับเนาะก็จะได้เห็น
ลูกไข่ร้านไข่เนาะ
ลูกใครลานใครมันก็โทรหากันได้ง่ายนะครับแต่สำหรับเครือญาตินะครับ
<laughs> ครับครับอืม อืม
ลองไปดูบรรยากาศที่กูโบที่หัวฝายครับผม
ครับ
يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام.
ณที่นี้นะครับเป็นกูโบหรือ สุสานนะครับของมุสลิม ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับซึ่งอพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาอย่างยาวนานนะครับเนาะ ก็จะมีสุสานมีมัสยิดนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นสุสานของมุสลิมชาวจีน ซึ่งมีความแตกต่างกับสุสานของพี่น้องมุสลิมแถวภาคเหนือแถวภาคกลางนะครับแถวภาคใต้นะครับอย่างมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสุสานที่นี่นะครับก็จะ อยู่ติดกับ ริมเขานะครับ ก็ จะเป็นทำเลหนึ่งที่คนจีนนะครับ นิยม จะใช้ฝังมัสยิดกันนะครับผม ครับเราก็สังเกตจากป้ายนะครับ ก็จะมี ภาษาอาหรับนะครับ มีภาษาอาหรับภาษาจีนนะครับ แล้วก็ ป้ายนี่ก็จะมีบอก เกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องอย่างพวกนี้ประมาณนั้นนะครับผม นะครับเราก็จะเห็นว่า สุสานนะครับ ก็จะอยู่ติดริมเขานะครับ เรียงกัน เป็นยาวนะครับ ยุคก่อนนะครับ ก็จะนิยมทำเป็นสถูปนะครับ แต่ยุคปัจจุบันนี้ก็เริ่มลดน้อยลงไปนะครับ อันเก่าก็ คงไว้ก่อนนะครับ ก็ยังบ่ได้ถูกทำลายทิ้งเตื้อนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสุสานนะครับ ด้านบน ครับความยาวนานของชุมชนมุสลิมนะครับเราก็จะสังเกตได้จาก สภาพกูโบนะครับ หรือมายัดหรือศพที่ถูกฝังไว้นะครับ
ช่วงหลังๆก็จะฝังกันลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ คือผมตั้งข้อสังเกตผมก็ เห็นว่านะครับ ชาวจีนมุสลิมครับคงจะ
ครับพอก็มาดู
มีความเชื่อคล้ายๆกับ
สุสานนะครับ
คนจีนทั่วไปนะครับ คือชอบตั้งสุสานไว้ ตามริมเขาที่มีทำเลอยู่ ข้างหลังภูเขานะครับแต่ด้วยความเป็นมุสลิมนะครับเราจะเห็นว่ากูโบของเรานะครับ
ครับมีภาษาอาหรับ
จะมามีการ เซ่นไหว้นะครับบ่เหมือนของชาวจีนทั่วไปนะครับ ความเป็นมุสลิมค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับ แต่ว่า ในเรื่องอื่นๆเนี่ยคงจะมีการเกี่ยวข้องไปด้วยนะครับ สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หนึ่งวิถีวัฒนธรรมนะครับของพี่น้องชาวจีนมุสลิมนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งปัจจุบันนะครับเราก็เห็นว่า ไอ้รูปแบบการฝังมัสยิดหรือการเขียนป้าย
บ่ค่อยมีแล้วเนาะ บ่ค่อยมีละ
ชื่อตระกูลบะบีละตอนนี้ก็จะมีก็ไม้นิซัม
ครับครับ ครับ
นะครับไม้ปักหัวปักท้ายนะครับ
สัญลักษณ์เนาะ
เป็นสัญลักษณ์ว่า
ครับมีหลุมฝังศพ
ตรงนี้มี หลุมฝังศพนะครับผมครับวันนี้
ครับ
ช่วงฮาลาลล้านนานะครับ
ช่วง ปลาไปไหนเอ่ย
พาไปกิน ข้าวซอยแล้วครับข้าวซอยปริชาติซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ในพื้นที่อำเภอฝางนะครับเนาะ
โอ
ก็ผ้มคิดว่าบ่ต่ำกว่า
โหขึ้นดอยเลยกันเนี่ย
40-50 ปีครับขึ้นดอยหัวโทไงเลิศ
<laughs> โอ้ โอ้โหไฟแบบใช้ได้
ขึ้นดอยหัวโทแล้วก็ในอำเภอฝางมามีดอยแล้วครับ
อ๋อมีดอยแล้วเนาะอ๋อ
ในพื้นที่อำเภอฝางนะครับก็เป็นข้าวซอยเก่าแก่นะครับเอาไปดูครับ
ครับครับครับ
بالإيمان. اللهم
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้จะพาไปกินข้าวไก่ครับ ไปกินที่ อำเภอฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอฝางเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนพม่าหลายจุด จึงเป็นที่ตั้งของศูนย์อพยพของทหารจีนก๊กมินตั๋งที่ลี้ภัยผ่านพม่าเข้าสู่ชายแดนไทย ดังนั้นข้าวซอยเป็นอีกหนึ่งสุดยอดของอาหารที่ติดตัวพี่น้องชาวจีนมุสลิมมา วันนี้มาแนะนำร้านข้าวซอยปริชาติข้าวซอยในตำนานอำเภอฝาง ครับบรรยากาศของร้านก็กว้างขวางนะครับรองรับทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยครับเรียกว่ามาหนึ่งลำรถบัสนะครับก็รับได้นอกจากข้าวซอยแล้วยังมีของฝากครับขนมโอท็อปข้าวซอยแห้งของพี่น้องมุสลิมชาวจีนในพื้นที่ จัดจำหน่ายตัวนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวเฟิร์นทอดนะครับอันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะครับเต้าหู้ ซึ่งเป็นตากแห้งแล้วนะครับตากแห้งแล้วก็นำมาทอดนะครับกรอบนะครับหอมกินกับข้าวซอยอร่อยมากเลยนะครับ เมนูที่แนะนำของร้านนี้นะครับก็จะมีข้าวซอยนะครับก็เป็น signature ของร้านเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าร้านข้าวซอยแห่งนี้นะครับเปิดมาร่วม 40-50 ปีแล้วนะครับถือว่ายาวนาน นักแก่บ้างเหมือนกันนะครับ อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นึ่งนะครับหรือ นะครับเราลองแกะดูนะครับ เอาฝังไก่ไว้ข้างในนะครับน่ากินมากเลยนะครับ โอ้ อร่อยมากนะครับก็แกะไก่ก็นุ่มนะครับข้าวก็หอมนะครับวันนี้ผมจะเริ่มด้วยกับเมนูไก่นึ่งก่อนนะครับ ครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับก็อยากจะกิน ข้าวมันไก่นึ่งนะครับก็ไก่นึ่งข้าวไก่นึ่งนะครับก็บอกว่าข้าวไก่นึ่งนะครับชิมครับ นะครับอร่อยครับผม ก็ คล้ายๆข้าวมันไก่ครับรสชาตินะครับแต่ว่าหมักไก่ไว้ข้างในนะครับเนาะก็พร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่ ร้านปริชาตินะครับก็ ทำมานานแล้วนะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับนะไก่ชิ้นโตๆนะครับพี่น้องไก่ชิ้นโตๆก็น่ากินนะครับก็แวะมานะครับเนาะ แวะมาที่ร้านปริชาตินะครับท่านก็จะได้สัมผัสอาหาร ข้าวซอยรสเยี่ยมนะครับก็แวะชมดูนะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับก็สะอาดนะครับก็กว้างขวางนะครับอย่างที่ว่าไว้แหละครับสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับ ก็ท่านใดมาที่ฝางแล้วนะครับอยากจะกินข้าวซอยอร่อยเชิญที่ร้านปริชาตินะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องลาจากพี่น้องนะครับเนื่องจากจะต้องเดินทางต่อนะครับพามาแวะกินอาหารที่อำเภอฝางนะครับร้านปริชาตินะครับมาก็มาแวะกินกันนะครับก็แหมหนึ่งร้านข้าวซอยนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเป็นร้านข้าวซอยเก่าแก่นะครับถือว่าเป็นร้านข้าวซอยเจ้าแรกใน อำเภอฝางก็ว่าได้นะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยครับเนาะอืม
ครับเป็นเจ้าแรกครับปริชาติก็ยังมีข้าวไก่นึ่งที่ผมได้กินตะเกียบนะครับเกาข้าวไก่นึ่ง
ครับครับ <laughs> ทำให้อยากกินข้าวผมละ
ครับพี่น้องครับเรื่องราวที่ได้ชมผ่านๆมานะครับก็มีการหลากหลายอารมณ์นะครับเนาะ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเนาะใครก็ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับพี่น้องเราสำคัญที่สุดเราต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับเนาะกรรมการมัสยิดนะครับผู้บริหารชุมชนองค์กรต่างๆนะครับก็ต้องต่างร่วมมือร่วมใจกันนะครับแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเรานะครับ
ครับอืม
ใครอยู่สุขสบายก็บ่ดีลืมคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับก็
ครับ
อย่างไรแล้วนะครับเฮาอิ่มแล้วนะครับเฮาก็คงจะบ่ปล่อยให้พี่น้องเฮา
ครับ
ได้รับความหิวโหยนะครับเนาะเพราะอันนั้นก็แสดงถึง
ครับต้องช่วยกันเนาะ
การช่วยเหลือของอัลเลาะห์ตะอาลาก็
ครับ
ถือว่าไอ้บริการต่างๆนะครับเนี่ยพัดว่ามันก็จะมาลงในชุมชนเรานะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราหันไก่
ครับครับ
ตกทุกข์ได้ยากนะครับมีน้อยใจน้อยนะครับเนาะ
ครับครับ
มี
เฮาบ่มีเฮาก็มาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเนาะหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายเนาะอย่างไรให้เกิดการขับเคลื่อนในการช่วยเหลืออย่างแท้จริงซื้อและไปสู่มือพี่น้องอย่างแท้จริงครับผมเนาะ
ครับ ครับสังคมชุมชนจะอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับก็ด้วยพี่น้องต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเคารพ
ครับ ครับ
ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติผู้น้อยนะครับผู้น้อยก็ให้เกียรติผู้ใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
เรามีหน้าที่มีอามานะกันทุกคนโดยเฉพาะคณะกรรมการอิสลามในระดับต่างๆนะครับเนาะ
ครับครับ
เฮาไม่ใช่ผู้นำเฉพาะมาดำเนินการทางพิธีอย่างเดียวนะครับ
ครับใช่ครับ
แต่เราเป็นผู้นำที่จะต้องดูแล ครบทุกๆด้านนะครับเนาะบอกว่าจะเป็นเรื่องสังคมเรื่องศาสนาพิธีอย่างต่างๆนะครับเราเป็นผู้นำนะครับเราต้องถูกได้รับการสอบสวนนะ
ครับ ครับ ครับแล้วผมก็อยากจะเน้นย้ำผมหน่อยครับผมสำหรับพี่น้องมุสลิมทั่วๆไปเนาะที่อาจจะมีบทบาทเป็นบทบาทในองค์กรชมรมต่างๆขอให้นำเสนอข้อมูลที่ท่านได้รับทราบในการมีปัญหามีทุกข์มีร้อนของพี่น้องเราเข้าสู่องค์กรมัสยิดหรือองค์กรหลักของกจ.เฮาก็ได้ครับผมเนาะครับ
ครับ ครับผมก็จะได้แล้วนะครับก็
ครับ
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดไว้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
อันใดจะเกิดก็แสดงว่าอัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่จะให้เกิดนะครับเนาะ
ครับผมครับ
จะไปตระหนกตกใจกันเกินกำลังนะครับเดี๋ยวเราจะอยู่กันยากนะครับเนาะ
อืม ใช่ครับ
ก็คือมันพอดีพอดีนะครับ
ครับครับ
เป็นก็รักษานะครับเนาะ
ครับ
หายครับหายทุกคนเลยครับบ่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยบ่มีใครเสียชีวิตนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับ
ส่วนน้อยนะครับที่จะมีการเสียชีวิตนะครับผมก็อย่างไรก็ดูแลสุขภาพกันนะครับเลิกดูอาครับผม
ส่วนน้อย ครับ ครับขอความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลามีแด่พี่น้องทุกๆท่านครับผมเนาะได้ห่างไกลจากโควิดแล้วก็ความคิดความกลัวเนาะก็ให้ห่างหายไปเนาะด้วยความเมตตาจากอัลเลาะห์ตะอาลาครับผมครับ
ครับอันนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขอกล่าวคำมาลาว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.